เด็กๆมาทำอะไรกัน
มา
เราจะมาซักผ้ากันค่ะ
เมื่อกี้
เด็กๆมาทำอะไรกัน
เราจะมาซักผ้ากันค่ะ
เมื่อกี้ระบายสีไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เลอะเปื้อนไปหมดเลยเก็บของเพิ่งเสร็จ
ไหนดูซิมีเปอะเปิดอะไรกันบ้างโอ้โหโต๊ะเต๊ะ
โต๊ะเองเลอะอยู่เลยอะ เอาอะไรนะเอาผ้ากันเปื้อนออกมาซัก
ดูซิอ่ะ ลองดูซิ
แกะผ้าก่อนแกะของก่อน
ฝึกน้องให้เด็กๆรู้จักช่วยเหลือตัวเองซักผ้า
อืม ทำเองต้องเก็บเองหรอกรู้ป่ะอ่ะช่วยแกะน้องช่วยแกะให้น้องหน่อย
อืม ช่วยเก็บให้น้องด้วยนะ
แกะหลังให้น้องหน่อยอ่ะน้ำยาซักผ้านะคะ
ซักผ้าใส่เนาะ
น้ำยาซักผ้าแล้วค่อยน้ำยา
ปรับผ้านุ่ม
อ่าฮะไม่เยอะมากค่ะใส่น้ำไปก่อนอันนี้
ตามที่ประมาณที่เราใช้
อันนี้หนูซักได้นะเด็กๆอันนี้เด็กๆซักได้นะคะเพราะว่า มีส่วนผสมของสกัดจากสารสกัดธรรมชาติ
อืม
อ่าอันนี้อันนี้แม่อนุญาตให้เด็กซักเองได้ค่ะอ่า
อืม
เพราะว่ามันเป็นของเด็ก
ค่ะเป็นของเด็กอ่ะซักได้อันนี้ซักได้ อ่าเทมานี่เขาจะบอกนะคะ หนูแค่ประมาณสามสิบมิลลิลิตรก็พอ อันนี้สีสีจะเป็นสีแบบธรรมชาตินิดนึงนะคะ
โอเค อืม
ไม่ต้องตกใจนะนี่อ่าโอเคไป ปึ๊บ
หอ
อืม
ม
อือฮึ
อะไรหอม เพิ่งใส่อ่ะไปเลยอ่ะซักให้เลยค่ะ
เย้
ซักให้สะอาดเลยไป
มันหนักจังลูก
โอ้เสร็จหมดเรียบร้อยเดี๋ยวซิอยู่ไหนมั่ง
อ่ะ
ยังไม่เสร็จหมดเลย
อยู่ในตะกร้าค่ะ
อ๋ออยู่ในตะกร้าแล้วโอเค
อ่ะฮะป่ะเอาน้ำไปเทจริงๆน้ำอันนี้ล้างโต๊ะได้นะ จะล้างไหมหรือว่าจะยัง
ล้างล้างโต๊ะก่อนไหมอ่าล้างโต๊ะก่อนเอาเอาแฟบ
ล้างล้าง
อ่าล้างโต๊ะงั้น
เท
อ่าเอา เอาผ้ามาเอาผ้ามา
เท
อ่ะหยิบมาค่ะหยิบมา โอ้ยเบาๆอืม
ไอ ฟันตา
อ่ะจ้ะ
ฟันตา
อือหือ
นั่นไป
พอแล้วค่ะ อ่ะล้างน้ำหนึ่ง
อย่า
ล้างน้ำสะอาดหนึ่งครั้งก่อนแล้วค่อยใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มอ่ะ อ่ะไป เดี๋ยวสิคะ
นี่จะเล่นหรือว่าจะว่ายน้ำกันแน่เนี่ย
อ่ะไปเอาเอาเอาไปเทรดน้ำต้นไม้ก่อน
นะ
โอ้โห อ่าต่อไปเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ เดี๋ยวมีปริมาณบอกอยู่เห็นไหมเนี่ย สามสิบมิลลิลิตร ต่อน้ำสิบลิตรใช่ไหม อันนี้ของเราประมาณห้าลิตรก็ใส่ประมาณสิบห้านะ อ่า ไปเลย
เต็มเลยเหรอ
ไม่ค่ะ นี่ใส่แค่นี้พอไปเลยเนาะ
หนึ่งสองสาม
อ่า เทน้ำไปเลย มา แช่ไว้ให้นุ่มนิ่มก่อนประมาณสิบห้านาทีเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นไปตาก จะได้หอมหอม อ่ะ โอเค ครบแล้วค่ะ ประมาณสิบนาทีแล้วเนาะ สิบห้านาทีแล้ว อ่ะ ทีนี้เราก็จะเอาไปตากป่ะ นุ่มนิ่มยังคะ โอ้ย
โอ้ยน้ำนิ่ม
หอมด้วย อ่ะ หอมไหม
ใช่หอมเอาใช่หอม
หอมไหมคะ อ่าฮะ พอแล้วค่ะ
แล้วก็ทีนี้ แล้วก็ทีนี้อะไรอ่ะ
มาค่ะมาค่ะ
แล้วทีนี้ก็มาแขวนแขวนอะไร
อืมมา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 
แขวนลูกหมาไม่ดา
โอ้โห
อืมสุดท้ายแล้วเอาไปรีบตาก
อ่ะ
ฝน
แช่เลย
เรามาทุกคนต้องฝนตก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 เสร็จแล้วค่ะ
อืม ไปเดี๋ยวไปตากผ้ากัน นี่นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่เอาผ้าไปตากกันนะคะ
ระหว่างที่เอาผ้าไปตากนะคะไปอาบน้ำในนี้ได้ไหมใช่
โอเค อ่ะ เสร็จเรียบร้อยยังคะ
จะได้ชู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 แคทแคท
อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เด็กๆขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ไป
ป่าบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยววันหลังมาเล่นกันใหม่เนาะ
หนูอยากอาบน้ำตรงนี้อ่ะ
โอเค
อ่ะป่าเดี๋ยวเล่นน้ำเลย
อาบเลยอาบไปบาย